วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีนอกจากจะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกแล้วนะคะ ยังเป็นวันสุนทรภู่ด้วยค่ะ พูดถึงสุนทรภู่ซึ่งเป็นกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั้นได้ฝากผลงานวรรณคดีไว้มากมาย แต่เรื่องหนึ่งที่ถูกเผยแพร่เป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลปะหลากหลาย นั่นก็คือเรื่องพระอภัยมณี เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาสนุกชวนติดตาม มีการส่งเสริมจินตนาการได้ไม่เว้นแม้แต่ผู้พิการค่ะ ภาพนางเงือกกำลังแหวกว่ายอยู่ในท้องทะเลหนีนางผีเสื้อสมุทรซึ่งเป็นจินตนาการจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีบทประพันธ์ของสุนทรภู่เป็นฝีมือของเยาวชนผู้มีความผิดปกติทางสายตา แต่เธอก็สามารถถ่ายทอดเป็นผลงานศิลปะได้อย่างสวยงามกัลยาทองอุดมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยา เป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางสายตาค่ะ แม้จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้เพียงเลือนราง แต่เธอก็มีความพยายามในการเรียนรู้ โดยจะใช้แว่นขยายเป็นอุปกรณ์ในการช่วยอ่านหนังสือให้ชัดเจน รวมถึงการอ่านวรรณคดีของสุนทรภู่ นอกจากรักการอ่านแล้วการที่กัลยาเป็นหนึ่งในสมาชิกมูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์หรือ Art for All จึงได้รับการฝึกทักษะทางด้านศิลปะตามจุดมุ่งหมายของมูลนิธิที่เปิดโอกาสให้ผู้พิการทุกประเภทได้มีโอกาสเข้าถึงศิลปะแบบไม่มีข้อจำกัดทำให้เธอสามารถสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการและการอ่านของเธอได้อย่างมีความสุขกัลยายังพบว่าการอ่านวรรณคดีไทยนอกจากจะทำให้ได้ฝึกภาษาไทยแล้วยังได้แง่คิดมาปรับใช้ในชีวิตด้วยเช่นเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ก็มีทั้งความสนุกและข้อคิดสอนใจคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี
เรื่องที่หนูวาดก็คือเรื่องพระอภัยมณีค่ะ และ การที่หนูเลือกวาดเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยก็เพราะว่า หนูคิดถึงว่า ตอนที่หนูวาดเนี่ยมันเป็นตอนที่นางยักษ์หนีนางยักษ์ไล่ตามนางเงือก แล้วก็ ถึงนางยักษ์อะค่ะจะรูปชั่วตัวดำถึงจะดูแบบไม่ดียังไงก็ตามอะแต่ว่าเขาก็ยังรักพระอภัยมณีอยู่อะค่ะถึงยอมตามไปจนขนาดตัวเองต้องตายอะค่ะ ก็ถ้าเป็นเรื่องความรักอะค่ะเดี๋ยวนี้ วัยรุ่นส่วนใหญ่เงี้ยรักกันแป๊บเดียวก็เลิกอะค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ มันไม่ดีอะค่ะถ้าจะรักใครก็ควรจะรักแบบ รักไปนานๆรักเขาด้วยใจมากกว่า